วะ โออา อี ไป
มก
อู
มก
อู
กะ
อา
รา
อา
คม
วี
คม
อู
พอ
อา
สอ
อี
สอ
อา อาอาโออี
ให้
ไอ
นัก
อา
เรียน
อี
สรุป
ออู
สรุป
อาอู
แบบ
แบบ
แผน
เอฟ
ผัง
อา
ความ
วา
คิด
อี
รวบ
อู
รวบ
อู
ยอด
อา
วิ
วี
ธี
วี
การ
อา
ปะ
ปา
ถม
อู
ผะ
ปา
ยา
อา
บาล
อา
แผล
เอ
ถะ
อา
หลอก
อ
แผล
เอ
ถะลอก
อาอ
สา
อา
เหตุ
เอ
เป็น
ไป
แผล
อา
ที่
อี
เกิด
อี
เกิด
อ
จาก
อา
อุ
อู
บั
ปา
ติ
อี
เหตุ
อี
โดย
อู
ที่
อี
ผิว
อิว
ปลาย
ไอ
เสียด
เอียว
สี
อี
กับ
อับ
วั
วะ
ส
อะ
ดุ
อู
ที่
อี
แข็ง
ไหล
และ
เอ
มี
บี
พื้น
อู
ผิว
อิว
หยาบ
อา
เช่น
อี
พื้น
อู
ถ
อา
นน
อู
พื้น
อู
ดิน
อี
การ
ไอ
การ
ไอ
ปะ
ปะ
ติ
อี
บัติ
อา
ตน
โอ
หนึ่ง
อา
ล้าง
อา
แผล
อา
ทำ
อา
ความ
อา
สะ
อา
อาด
อา
รอบ
โอ
แผล
เอ
ด้วย
อุย
น้ำ
อา
สะ
อา
อาด
อา
และ
เอ
สบู่ และ
เอ
สบู่
ดับ
สอง
อ
ใช้
ไอ
ผ้า
อา
สะ
อา
อาด
อา
ซับ
อับ
แผล
แอ
ให้
ไอ
แห้ง
เอ
ใส่
ไอ
ยา
อา
ฆ่า
อา
เชื้อ
เอีย
ไม่
ไป
จำ
อา
เป็น
เป
ต้อง
อา
ปิด
เป
แผล
แห
หาก
อา
มี
อี
เลือด
เอีย
ซึม
อี
ควร
เอีย
ควร
เอีย
ใช้
ไอ
ผ้า
อา
ก๊อซ
โอ
สะ
ตา
อาด อาด
อา
ปิด
ปี
แผล
แอ
อาการ
ตาอา
จะ
ตา
มี
อือ
มี
อี
รอย
อ
ฉีก
อี
บาด
อา
อยู่
อือ
ใน
ไอ
ระดับ
อับ
หนัง
ไอ
กำ
อา
พร้า
อา
อาจ
อา
มี
อี
เลือด
อี
หรือ
อี
ไม่
ไอ
ไม่มี
อีบี
เลือด
วี
ก็ได้
อาอา
หรือ
อี
การ
อา
ฉีก
อี
ขาด
อา
ไม่มาก
ไออา
ก็
อ
หาย
ไอ
เอง
อี
ได้
อา